One, two, three สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เร็วบอกน้ำ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า วันนี้มาพ้อกับแม่ชบาอีกแล้วในช่องแม่ชบาพา พาหยังมี นี่พาหยัง พาหยังลูก แซ่บ <laughs> มื้อนี้แม่ชบาพามากินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแคบหมู เบิ่งตอนแคบหมู มีแต่ตอนบิ๊กๆ ตำบักหุ่งอันแคบหมูยักษ์กับอันทอดหนังไก่ กรอบ กรอบแซ่บบักคัก มาจ้ะ ผักก็สิมีหยังมื้อนี้ มีผักอันสลัด แล้วก็หยังนี่ มะระ มะระขี้นก มาจ้ะ มาจ้ะ มากินกับแม่ชบาจ้ะ บ่อะไรใหญ่ห่างกินเด้อบัดนี้เด้อ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นก็มี แคบหมูเฮ็ดเอง เฮ็ดเองสดๆ ใหม่ๆ หนังไก่ก็แซ่บๆ เฮ็ดเองคือกัน อากาศดีดี อากาศดีบ่ได้แปลว่าเย็นสบายจ้ะ ฮ้อนเหมือนเก่าล่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ รู้สึกแซ่บ แซ่บบ่ พัน แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บบ่ แคบหมู พัน
เย้เย้เย้ เอาจน เอาจน
เอาซ้อมเฮ็ดหยัง แม่ขอบคุณค่ะ เอาเหรอ ไม่เอา อัน หนังไก่หมักใส่อันนั้น หมักใส่เกลือน้อยหนึ่ง น้ำตาลน้อยหนึ่ง แล้วก็พริกไทย จับ พันเนี่ย พันนี่กัน หอมปะ งามแต่มาเฮ็ดกล่องข้างหลัง เฮ็ดมื้อละสี่กล่อง กล่องละ 500 กล่องละ 150 บาท สี่กล่องก็เป็น 600 เอาเนี่ยเฮ็ดแล้วละ หาคนมามื้อแลง แคบหมูเนี่ย พันเอา พันคำใหญ่ๆ นี่ โอ๊ย มันย้อน เอาวางแบบ อันคันมีตำบักหุ่งอยู่บ้านเด้อ อันแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ยามมื้อเที่ยง ปลาแดกตอน แล้วก็เครื่องเคียง พริก หอมแดง ตะไคร้ ใบบักกูด กระเทียม บักผักอีเลิศ พันมันสีกปลาแดกใส่ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ กลับไปนี่ละ กลับไปเนี่ยสิไปจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ ผักอีเลิศกับอันตำบักหุ่งกับอันแกงหน่อไม้ เข้ากัน เข้ากันคัก คำนี้ไง
อัง อัง กึ่งกึ่ง อัง อัง กึ่งกึ่ง
ครึ้มมาปะเนี่ย ครึ้มมา พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนสิตกยามบ่าย ไป ไปแล้วจ้ะ อิ่ม เอาไว้กินอีกมื้อแลง ไปแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำด้วยจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ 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 บ๊ายบาย จุ๊บ